สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ เห็นชื่อนะคะ คิดว่าทำยากนะคะ แต่จริงๆแล้วทำง่ายมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กันที่จะทำคลิปต่อๆไปของช่องเราค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำกันก่อนค่ะ ที่เราใช้วันนี้ก็จะมีกะทิค่ะ วันนี้เราใช้กะทิสำเร็จรูปค่ะ สะโพกไก่พร้อมกับน่องนะคะ อย่างละสองชิ้นค่ะ บางนิดหน่อยนะคะ ด้านในแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีมันฝรั่งค่ะ ปอกทำความสะอาดหั่นเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับหอมใหญ่ครึ่งหัวค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ พริกแกงมัสมั่นค่ะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาค่ะ ขั้นตอนแรกเรานำกะทิประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่เทลงภาชนะนะคะ จากนั้นเราจะนำเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ เทลงไปผสมด้วยกันนะคะ วันนี้เราใช้พริกแกงมัสมั่นประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อเครื่องแกงมัสมั่นนะคะ ได้ที่ตามตลาดหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยค่ะ จะมีแบบสำเร็จรูปนะคะ มีขายเยอะแยะหลายยี่ห้อเลยค่ะ จากนั้นเราจะละลายเครื่องแกงนะคะ ให้เข้ากับน้ำกะทิค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆในการทำแกงมัสมั่นวันนี้นะคะ พอน้ำแกงของเราเดือดแล้วค่ะ เราก็จะนำไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่กับมันฝรั่งค่ะ วันนี้เราใช้มันฝรั่งประมาณ สองถึงสาม หัวนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมค่ะ เราจะต้มไปจนกว่าไก่จะสุกประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงกันค่ะ เราลืมบอกวัตถุดิบไปหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือถั่วลิสงคั่วค่ะ ใส่ลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะคะ ตอนนี้กลิ่นแกงมัสมั่นของเราหอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ไก่เราพอใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะมาทำการปรุงค่ะ เราจะเติมน้ำตาลปี๊บลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดก็ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเติมน้ำมะขามเปียกนะคะ ลงไปประมาณ สี่ ช้อนค่ะ เราจะรอให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำปลาค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการปรุงนะคะ ให้เพื่อนๆชิมน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเครื่องแกงมัสมั่นค่ะ เขาจะมีรสชาติออกมาอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ชิมก่อนที่เราจะทำการปรุงค่ะ เราจะได้กะปริมาณเครื่องปรุงของเราถูกนะคะ จากนั้นเรามาใส่น้ำปลาเพิ่มลงไปประมาณ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะปรุงให้เปรี้ยวหวานนำนะคะ จากนั้นก็จะมีเค็มตามนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้รสชาติจะจัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำกะทิที่เหลือตามลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กะทิทั้งหมด หกร้อย มิลลิลิตร นะคะ ขั้นตอนแรกเราใส่ลงไปประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ตอนนี้เรามาใส่ที่เหลือลงไปนะคะ วิธีการที่เราใส่น้ำกะทิตามลงไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะทำให้น้ำแกงมัสมั่นของเราเนี่ยมีความข้นและมันขึ้นค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้น้ำแกงของเรามีความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นชิมรสชาติให้ถูกใจนะคะ ให้เดือดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ แค่นี้แกงมัสมั่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงมัสมั่นไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ หวานมันเข้มข้นนะคะ แกงหอมๆนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบเมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็ไปลองทำตามกันดูค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ